เอาเลย5ยูเทิร์น
ครับรายการที่2นะครับ ตอนนี้เป็นการ จะเข้าขันชิงนะครับ เขียนเบอร์ใต้กรงนะครับ
เบอร์หนึ่ง
เขียนเบอร์ใต้กรงนะครับ ผมรายการมังกรคิดรายงานนะครับ จากสนามสุขชัยศรี อันนี้จะเริ่มเป็นขันชิงนะครับ รายการที่2 4ยก8ดอกโอเพ่นนะครับ นกเข้าทั้งหมด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
10 นกนะครับ
เอาเลยครับเอาลงเข้าที่เลยนะครับเอาลงเข้าที่เลยครับเข้าตามเบอร์เลยนะครับ
ครับผมมังกรคิดรายงานนะครับ จากสนาม สุขชัยศรีนะครับ